ครับผม พ่อลาวหดต้นหมากพริก มะพริก ค่ำมาได้เวลาหดต้นหมากพริก ครับ พริกก็หลายเนาะ แต่ว่ามันก็บ่จับดอก มันหล่นหลายส่วนมากเนาะพี่น้อง หล่น หมากพริกอันนี้มันอยากหล่น มันหมากแล้วมันก็หล่น มันเหี่ยว จะเป็นจั่งใด เขามันมียารักษามันอยู่เด้ นะครับเพิ่น โอ้ เนาะ น้ำใด น้ำอันนี้
บ่ได้สุกจักเทื่อ เป็นบกเป็นหนอน เนาะ ตากแห้งจักเทื่อ เป็นเอา
หรือมันโพดน้ำบ่พ่อ บ่เกี่ยวกันเนาะ
แต่
ว่าหมากพริกอันนี้มันอยากเป็นแนวนี่ล่ะ เก็บกินทันก็ทัน บ่ทันก็เหี่ยวถิ่ม หล่นถิ่มเนาะ มันเอากินแห้งบ่ได้นะหมากพริกอันนี้ บ่ได้ตากแห้งดอก มันบ่แม่นหมากพริกตากแห้ง
แนวใดคือกัน บ่มียาฉีดรักษา
บ่ มันบ่ได้ดูแล มันบ่ได้ฉีดเนาะ มีเพลี้ย มีหยังนั่นเนาะ
มันเป็นบ้ง
มันเป็นบ้ง เป็นเพลี้ย
จ่อลง
แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อดอกหวา ก็พอได้กิน พอได้กินนะพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ทางหน้าบ้านเนาะ ทางหลังบ้านก็มีได้ มีต้นมะละหุ่งเนาะ ต้นมะละกอนี่กำลังใหญ่คือกัน หุ่งบ่ทนกินดอก ทางหลังบ้านก็มี หน่วยน้อยหน่วยใหญ่แล้วแต่อยากตำ ไผตำหากบ่ได้ตำดอก อาทิตย์ละเทื่อก็บ่ได้ตำบักหุ่งกิน มันบ่มี มันบ่คิดอยาก ค่ำแล้วพี่น้อง พุ้น ตะเว็นก็สิตกดินแล้วเห็นบ่ พ่อใหญ่ลาวหาหดต้นไม้แล้ว อายุ 76 ปีแล้วเด้พ่อผม ก็ยังแข็งแรงอยู่ดอก ยังแข็งแรงอยู่ ย่างมั่งๆ อยู่ ถากหญ้าแถวนี้จนแปนเบิดพี่น้อง สิปลูกอีหยังอีกแล้วนี่ ถาก นี่ ถากเล่นจักสิปลูกหยังแหละ สองเฒ่าเพิ่นวางแผนไว้สิปลูกหยังแหละนี่ ปลูกแนวกินหั่นล่ะ ปลูกผักบัวหัวหอม ปลูกผักชีหน้าฝนเนาะ กิน ปลูกบักหุ่งก็ปลูกไว้ บักหุ่งมันบ่ตายง่ายได้พี่น้อง ปลูกไว้ได้ปีสองปี หดน้ำมันก็หมาก พอได้เก็บกินอยู่หั่นละ บ่ได้ น้ำหลุดละ ค่ำมืดมาละ ทางคลองหั่นบ่ตก บ่มีฝน บ่ตกแต่ตำบัดตะนังมานี่ล่ะ ข้ามทางไปพุ้นบ่มีฝนเด้อ <laughs> นี่พี่น้อง พริก เก็บกินคู่คาบเอาแล้วพริกอันนี้เนาะ กัดจ้ำปลาแดกเด้อ ผู้มัก <laughs> กัดกะเผ็ดนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ชมบรรยากาศยามแลงๆ หน้าบ้านพ่อใหญ่ หน้าบ้านอีพ่อเนาะ พ่อคำเพชรนั่นล่ะ อิหยังละชมไปคู่มื้อนำ พ่อใหญ่แล้วก็อดเฮ็ดเวียกไปนำเนาะ ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกแข็งแรงนะพี่น้อง ครับ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ